สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ออยทุกท่านเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ที่เข้ามารับชมเป็นคลิปแรกนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยเช่นเคยนะคะ ที่ศูนย์รวมรถมือ2รถกระบะเกรด A โชว์รูม V88 SK สาขาบางเลนนะคะสำหรับวันนี้นะคะออยก็จะมารีวิวรถสวยๆให้ได้ชมกันอีกแล้วนะคะ เป็น TOYOTA VIGO PRERUNNER CHAMP นะคะคันนี้นะคะโฉม 2013 นะคะ เครื่อง 2,500 ดีเซล ตัวนี้นะคะเป็นตัว G นะคะ สภาพเดิมๆเลยค่ะคุณลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถมือสองสวยๆไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถแวะมาชมรถที่ V88 ของเราได้เลยนะคะ มาไม่ถูกยังไงคุณลูกค้าสามารถสอบถามเส้นทางออยเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 061-6835229 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นล้อแม็กเดิมๆเลย มี ไฟเลี้ยวที่หูกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็มีบันไดข้างแบบนี้นะคะ ตัวนี้สภาพเดิมๆค่ะคุณลูกค้า ใช้งานไม่เยอะนะคะ ด้านหลังก็มีกล้องหลังแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถมือสองใช้งานไม่เยอะนะคะ สภาพเกรด A นะคะ ที่ V88 ของเรานะคะ มีให้เลือกชมหลายคันกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีญาติพี่น้องคนรู้จักนะคะ ที่หารถมือสองอยู่ก็แนะนำญาติพี่น้องมาซื้อรถกับทางโชว์รูม V88 ของเราได้นะคะ ออยมีค่าแนะนำให้กับลูกค้าที่พาญาติพี่น้องมาซื้อนะคะ คันละ 5,000 บาทเลย อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ออกได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดทำไฟแนนซ์ต่างจังหวัดให้ด้วยนะคะ เพียงคุณลูกค้าสามารถส่งเอกสารผ่านทางช่องทางไลน์นะคะ เมมเบอร์ออยนะคะ แล้วมันจะขึ้นไลน์นะคะ สามารถส่งเอกสารมาให้ดูทางไลน์ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะดูเอกสารลูกค้าเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ที่บ้านคุณลูกค้าเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันบ้างนะคะ บอกเลยนะคะคันนี้สภาพด้านในใหม่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้เปิดแคปได้นะคะ โฉม 2013 นะคะ ตัวนี้เปิดแคปได้ กว้างมาก โหด้านในนี่สวยมากค่ะคุณลูกค้า คันนี้นะคะบอกเลยนะคะ ภายในสภาพกริบมากนะคะ ไม่โทรมนะคะ ไม่มีรอยขาดข่วนใดๆ นี่นะคะ เบาะด้านหลัง ด้านในนะคะ เป็นสีเบจแบบนี้เลย สภาพใหม่มาก ลูกค้า ผ่านไปผ่านมาโซน จังหวัดนครปฐมนะคะร้านเราตั้งอยู่เส้นบางเลนกำแพงแสนก็สามารถแวะมาชมได้นะคะตัวนี้นะคะมีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยครบเลยนะคะเพราะว่าเป็นตัว G นะตอนนี้ก็จะเป็น มัลติฟังก์ชันซ้ายขวาเลย แล้วก็มีจอนะคะ ตัวนี้เป็นตัว G นะคะจะมีจอมีกล้องหลังแล้วก็มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย ตัวนี้นะคะทาง V88 ของเรานะคะก็แถมเป็นที่หุ้มเบาะหนังให้ด้วยนะคะนี่เลยที่หุ้มเบาะหนังฟรีๆไปเลยแบบนี้1ชุดนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเรื่องของการออกรถเพิ่มเติมก็ ติดต่อโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามออยได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 061-6835229 นะคะก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องของเอกสารหรือรายละเอียดรถกันได้เลยนะคะ มาค่ะเรามาชมเครื่องกันบ้างนะคะตัวนี้เป็นเครื่อง 2,500 ดีเซลนะคะสภาพเครื่องเดิมๆเลยค่ะเรามีการรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะรับประกันหลังการขายให้3เดือนเลยนะคะแล้วก็แบตเตอรี่ออกรถให้แบตเตอรี่ลูกใหม่เลยนะคะลูกค้าท่านใดอยากฟังเสียงเครื่อง test เครื่องแวะมาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมี ABS นะคะ นี่เลยนะคะ รถร้านเราคัดสภาพสวยๆทุกคันค่ะคุณลูกค้าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะเลขเครื่องเลขตัวถังตรงแน่นอนไม่มีสมซากนะคะ สำหรับ TOYOTA VIGO PRERUNNER CHAMP คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 469,000 บาทค่ะคุณลูกค้าดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 29,000 บาทนะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง7ปี84งวดเลยนะคะสำหรับ6ปี72งวดก็จะอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็พาเดินชมคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้นะคะลูกค้าท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามออยเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 061-6835229 สำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ